มาจอยไปทางใด อืม กราบสบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะสุวงสุบอน มื้อนี้ก็มาหาเห็ดพี่น้องไอ้หาเห็ดน้ำหมาก สาวการ์ตูนกับป้าจอย มาแต่เช้าๆพี่น้อง <coughs> เกี่ยวข้าวยังบ่ทันได้ตัวช่วงนี้นะฝนตกหลาย พายุกำลังเข้าอีกสองลูก
เฮ้ยงูยังเฮ้ย
เอาเลย
เอาหน่อย
เอาเลยเจ้าคือเว้าในหูเฮาหน่อยก็มาแล้วแม่น
อยากได้เฮ็ดมาอยู่น้ำเฮ็ด
บ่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 ว่ายัง
จักงูยัง
นี่มาเอาตัวนี้เห็ดนี่แดงหุ่งอยู่นี่ นี่พี่น้องเห็ดแดงเห็ดน้ำหมากพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยตกใจเพราะว่างูเห่าอุ้ย
เก็บแม่น เก็บเก็บเก็บนะ
งูเขาชวนพอดีเลย
นะสี่ดอกห้าดอกเห็นเยอะ
โอ๊ย
อยู่ข่อยพี่
เห็นเลยนะ
นี่แต่ดอกใหญ่
ขอยังควรเสียอยู่ตกใจตกใจ ใช้สีดอกนี้ดอกเดียวนี่
อืมสี่ห้าดอก ฟู แดงหุ่งอยู่นะ
อกสั่นขวัญหายยังไม่หายเลย
เก็บเพชรบ่
เก็บเพชร ตกใจตกใจว่าทำไมวะ
นั่นแน่ทางหน้าสิสองดอกเห็นเยอะ
ใช่
หาเห็ดแต่เป็นเยอะเอาพี่น้อง ทางหน้ามีแต่ดอกงามๆดอกตัวหน้าอีก
ถ้าแต่พี่น้องฮะเฮ็ดแต่พี่น้องเนาะ
ในใส่เรียมาบาดนี่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
หาเห็ดเห็ดน้ำหมากพี่น้อง
หาเฮ็ดสมาปี
เห็นยังเห็นยังก็เอาหมด
เฮ็ดอะไรก็เอาหมดโอ้เขาตกใจยังตกใจงูอยู่เขายังสั่นอยู่
พองูเพิ่นพองูเห่าพี่น้องเอ้ย
หมู่บ้านกับพ่อ
บ่ได้อยู่ได้เซาหาเห็ดแต่ละมื้อพี่น้อง
หมู่บ้านกับแฟนตอดมันเป็นงู ดอกน้อยๆนี่แน่
เห็ดปวกกับดอกน้อยพี่น้อง
แม่นบ่แม่นคนใหม่
นี่ เก็บก่อน
หิวเขาเลยพี่น้องเขาก็มากับหิวเขา
มา
ตายเลย
เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย มาลอยคือเมื่อวานนี่ดอกพี่น้องมีแต่จุ่มนี่นะ
มาเลยดอกห้าลำพี่น้อง
ลำเก่าแต่ละมื้อนะ
อยากมากบ่อยากมากก็คือสิเห็นสิออก
ที่ได้คิดฮอดเฮ็ดนี่ก็ละมา แต่ละมื้อแต่ละเว้นบ่ได้อยู่ได้เซาหาแต่เห็ด
หาเข้ามาเลยมื้อนี้ เลือดดอก
พอเห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ ดอกเดียวงามเลย อืม ไข่งามๆพี่น้อง เฮ้ย เห็นบ่ ปล่อยเลยพี่น้องเห็ดไข่พี่น้องนี่ บักงามๆเลยจุ่มงามๆเลยพี่น้อง หอมเลย นี่พี่น้องปล่อยเลยพี่น้องเห็ด
เห็นหูเห็นเหืองเห็นเห็ดเลย
เอาเห็ดนี่เอา เอาเห็ดนี่เฮ้ย เอาเห็ดนี่ป่ะ
เห็น
มาเอาเห็ดนี่ สองดอก เห็ดเห็ดพี่น้องสองสามดอกมองนี่กัน ดอกมันเถาดอกเถาเลยพี่น้อง อืม
ลายมือเลยเฮ้ยกระเท้าตัว
บอกก่อน
สามสี่มือเลย
บอกมาออกกับท่านใจได้พี่น้อง คือได้เชียม คือได้มันยากไปได้นะ นี่พี่น้องเห็ดแดงพี่น้องน้องเห็ดน้ำหมากงามมาเลย น้ำหมากน้ำหมาก ปล่อยเลยพี่น้อง นี่เนาะ นี่ใส่ ลายบ่ ลายบ่
ดอกดอกเดียวนี่แหละ
ดอกเดียว เห็ดดอกเดียวนึง
<laughs> ดอกกระดาษที่จิ้วนี่ <laughs> หินแห้งแล้วสมุน
อืมพอเห็ดนาอ่อนเลยเฮ้ย นาอิดนี่งามมาดินี่ สองดอก สองดอก บ่บ่มันมีต่อตัวนี้ เมื่อกี้นี่พ่อเห็ดนะพี่น้องเอ้ยต่อ ห้างต่อก็เลยบ่เอา โอ้ยไปสิกล้าถ่ายเนาะ แม่บุญ มาเอาเห็ดนี่ รอให้หาน้ำกันพี่น้อง เน่าหมดเลยเห็ดแดงตัวนี้กัน บ่เอาก็จ้ะ มันมันหาหาบ่เห็นมัน พอดอกดึงพี่น้องนี่ งามนี่ดอกนี่ อยู่บ่หู งาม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 
เฮ็ดคมกับบ่มีเนาะ
อืม
ใช่
พอเห็ดปวกเลยพี่น้องเอ้ย
ปวกดอกดำ
ปวกนะบนละจุ่มสองจุ่มพี่น้องอืม ว่ามือได้สิบ่ได้ก็ยังได้คือเก่าเห็ดปวกนะ ปลายมันแล้วมันเริ่มหมดแล้วพี่น้อง
ก็เบิดแล้วหาหามือแล้วเนาะ
เก็บกองไว้แล้ว
อย่ากองนะ
บ่ทันใจ นะพี่น้อง
โอ้ย
กองโลดมันบ่ออกดอกปีหน้านะ
ออกก็บ่ได้กินดอกพี่นานะสินี้กรุงเทพ
บ่ทันเขาดอก นี่มุนซ้ำ เก็บเลยเจ้านะมุนละ
เก็บของพ่อเมียกับมุ่นเนาะ เห็ดอิหยังกะ น้อยเดียว ปวก บ่อยากก็บ่เอาเท่านั้นแหล้ว
เห็นแล้วไอ้ตีกายบ่ย่างกายบ่
เทถิ่มบ่
<laughs> แต่ว่าบุญวาสนาได้กินแล้วเฮาน่ะอยู่ประเทศนอกบ่ได้กินได้เห็ดปวก
มีเหมือนกันเห็ดโคนฝรั่ง
บ่ บ่นะพี่น้องพอเห็ดไข่เลยพี่น้องนี่ดอกใหญ่นี่เอาไหมนี่ เห็นอยู่นี่ดอกโคเวอร์อยู่นี่
เห็นเห็นก่อนจะอีก
โอ้ก็เห็นก่อน
มาน้ำลังเห็นก่อนพี่น้องเอ้ย
ก็เห็นแล้วเห็นก่อนเจ้า พี่น้อง นี่พี่น้องอ๋อโตเห็ดไข่ ได้พอป่นแล้วบ่น
อืม
เดี๋ยวเอาหมด
เอาเบิดหาก
ทั้งหากทั้งโคนมัน
เอาเบิดโลด
เอาให้เห็ดไข่บ่น
โอ้ยหุยบ่เห็น
อ๋อตัวงามเลยพี่น้อง มีแต่จุ่ม
เอาเบิดบ่ได้จงลูกเพิ่นกะ ร้านเพิ่นกะ
พอเห็ดไข่ละบันโพ่นเดียวเป็นสิบดอก มาลีพี่น้อง แม่นบ่นะกะ
บ่เบิ่งชื่อ
ร้านก็เอาบ่เลนก็เอา
เอาเบิดลูกร้านนี้
นี่พี่น้องเอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง เราจะงัดอะไรมันจะได้ตีนยาว ค่อยเอาแล้วก็สิหักเอาหมู่นี่ ดอกใหญ่โพเวอร์อยู่ท่าน โพ่นเดียวเป็นสิบ บ่ยางมากก็บ่เห็น อืม
เลือตาเขาเนาะ
บ่เห็นเลือตาแล้วก็บ่มามันนะ
เนาะเก้า
บ่มาดอกมันมาก็เอาแล้ว ก็บ่มานะมีแต่เฮานะหาเฮ็ดหยังบ่มัน
เนาะ
แม่น
ดูท่าน
ดูแต่เฮานี่แหละ ไฟแดงนี่พี่น้องเอ้ย หลังจากเอาเห็ดไข่เอาเห็ดแดงต่อเห็ดน้ำหมากพี่น้องนี่ นี่สองดอกงาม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  คนมานหากะมาน ในโพนในในกรงใหม่คือเบานะ
ใช่อีกเลย
เออเน่า เห็ดแดงเน่า นี่พี่น้อง พอแล้วพี่น้องพอแล้วเห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดแดง
ขึ้นไปขูดข้าวเมาตะมือไปก็พื้นน้ำเจ้ายังไม่ได้ขึ้นไปใกล้มันอยู่
อ๋อตัว
ยังแล้วเลย ยังหาเห็ดนี่
พ่อพี่น้องพ่อเห็ด
ยังได้เห็ดนึงยังวันนั้นก็เห็ดเดี๋ยวนี้สามหามือนี่นะ
ไข่เห็ด เห็ดแม่นเห็ดไข่เห็ดน้ำหมากพี่น้อง แดงจะวายอยู่นี่
เจ้าผู้เขาก็บ่ได้เกี่ยว
ตัวนานคือเบา
บ่ได้มันนี่นะบ้านนี่ได้อยู่บ้านนี่นะ มันนี่บ่มี ข้างหน้าเจ้าผู้บอกไปไว้ที่กาย
นี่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  พี่น้องนี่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  ลายแล้วพี่น้องเพิ่นว่าบ่ได้เท่ากระตูน เฮ็ดผู้เดียวแล้วข่อย ลายกระดอกเฮ็ดนะว่าแต่บ่ได้แดงหุ่งอยู่ อืม หันมามันก็ยัง
เฮ็ดบ่ได้
ทั้งหน้าข่อยทั้งหลังข่อยจังเคยเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ แดง
นี่เด้
นั่นแหละเก็บไหมเก็บไหมเก็บไหม
บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า หาแต่
ดอกน้อยๆแน่นี่ดอกน้อยๆจะเฮ็ดกะ แต่ว่าแข็งอยู่มันกะ มันดอกน้อย
เออนี่ได้สำนีได้อยู่นี่
มันแข็งอยู่เนาะมันหมูอยู่มันดอกน้อยเห็ดนี่ ไว้มันนั่นดอกมันดอกเนาะ
แม่น ยามึงก็ตกใจเบิด
ตอนหน้านะก็แม่น
ใส่
เจ้าเจ้าน่ะก็แม่นเจ้าพุ่มไม้ เห็ดดอกน้อยๆนะ นั่นนั่นนั่นว่านั่นน่ะดอกจุ่มโอ้โห
โอ้โห
ปาด
มันนี่ตาเป็นยังนอเป็นเห็ด
เช่น
เน่าหมดงานที่ละดิ
ที่ได้อยู่เน่า เน่าเห็ดนะ
ตาเป็นผัวยา หนึ่งก้อน
อืม
น่าจะเป็นอะไร
หลายเติมแล้วเนาะ นี่เต็มตาแล้วนะนี่ก็เห็ดนะโอ้ สวยพะโหพี่อยู่ เก็บเก็บเก็บเห็ดนะ
เมื่อยย่างเลย
หาแต่
เมื่อยขาเลยฮะ
หาแต่เช้าพุ่นเนาะหาแต่หกโมงเก้าโมงแต่ละมื้อนะ พี่น้องเอ้ย
ลูกก็เกิดมาสิสมบูรณ์อยู่บ่แน่นี่เนาะ
<laughs> กินแต่เห็ดบ่
กินข้าอยู่มันกินแต่เฮ็ดมีแต่ไปที่บ่ได้กินข้าวเช้าจักมื้ออันติ
กินเช้าแล้วก็ตอนตอนแลงบ่
อืมกินเที่ยงกินแลงมื้อละสองคาบพี่น้องเอ้ย
ก็ดีฉันไปแล้วเจริญฉันแล้ว
จะลดอาหารดีอยู่ดอกลูกคน อ่ะ พอแล้วฉันนี่เมื่อบัดนี้เมื่อยละ มือได้ก็จนเหงา
จนเต็มตาพี่น้องเอ้ยเห็ดเอานะ หาแต่เช้า คลิปนี้
เหงานะคนก็ได้
คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ถ้าถึกใจก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำพี่น้อง กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อเขาเบิ่งแล้วกดติดตามให้นำบ่าวภูไท พอกันคลิปหน้าสำบายดี หายเนาะพี่น้องปลาได้หลายเลยพี่น้อง
แต่หาแนม
เต็มตา
หาแต่เฮ็ดพี่น้องไอ้แต่ละมื้อ
ไปเมื่อบัดนี้